สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของบ้านสวน คลอง 14 ถนนรังสิตนครนายกนะคะ กิโลเมตรที่ 35 อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะ อัปเดตแปลงที่ว่างนะคะ ก็แปลงหมายเลขที่ 16 21 23 24 25 นะคะ แล้วก็ 27 นะคะ เนื้อที่เริ่มต้นที่ 102 ตารางวา ถึง 204 ตารางวานะคะสำหรับโซนนี้นะคะเนี่ยค่ะ ก็เป็นบรรยากาศที่เพิ่งจะเคลียร์ริ่ง กำจัดวัชพืชไปนะคะ เนี่ยค่ะ ถนนหน้าแปลงนี้กว้างถึง 12 เมตรนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะที่เราพาทุกท่านมาอัปเดตนะคะ รายละเอียดนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะระบุไว้ให้ใต้คลิปนะคะ วันนี้ก็พามาอัปเดตบรรยากาศค่ะ แปลงหัวมุมตรงนี้ 204 ตารางวานะคะ ตารางวาละ 9,200 บาทค่ะ